หวัดดีจ้าเริ่มต้นเช้าอันสดใสด้วยกาแฟเบาๆหนึ่งแก้วนะคะ แก้วนี้กินทั้งวันเลยนะคะ บอกเลยว่าอร่อยสุดนะคะ เดี๋ยวเราจะรองท้องเนาะก่อนนะ เพราะวันนี้รู้สึกว่าจะเริ่มต้นมื้อเช้ากันสายมากเลยนะคะสำหรับวันไหนไม่ไปทำงานนะคะ เก๋ก็จะเริ่มต้นมื้อเช้าประมาณ สิบเอ็ดโมงนะคะ สิบเอ็ดโมงนะคะ จะกินกาแฟกับขนมปังก่อนเลย วันนี้งานบ้านรออยู่เยอะมากเลย เช้าฝนตกยังไม่ได้ซักผ้าเลย อ่า นี่จ้ะ เดี๋ยวเก๋ก็จะไปเอาวัตถุดิบนะคะ ในตู้เย็นนะคะ ว่าเออมีอะไรบ้างนะคะ ก็แต่ก็มีในใจแล้วแหละว่าอยากทำอะไรนะคะ วันนี้ก็ได้เป็นหมูสามชั้นผักชีไข่ไก่นะคะ แล้วก็มีไข่เป็ดด้วยนะ เดี๋ยวเติมพลังนิดนึงนะคะ ขนมปังอร่อยอร่อยนะคะ กับกาแฟยามเช้าคือ work มากเลยค่ะ รองท้องไปก่อนนะ เพราะก็คือใช้เวลาในการทำอาหารคาดว่ากว่าจะได้กินก็เที่ยงกว่านะ ในการทำอาหารนะจ๊ะ นี่ค่ะ เราก็จะเอารากผักชีนะคะ มาตัดตัดตัดนะคะ จะทำสามเกลือนะคะ แล้วก็ปอกกระเทียมประมาณ สี่ห้า กีบนะคะ ก็ง่ายๆเลยสำหรับวันนี้พริกไทยไม่มีก็ไม่ต้องก็ได้ค่ะ ไปซื้อไปหาก็เปลืองตังค์อีกนะคะ เชื่อในฝีมือค่ะ อร่อยอยู่แล้วจ้ะ นี่ค่ะ กระเทียมเก๋ก็เอามาสักห้ากีบนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปตำนะคะ สามเกลือนะคะ ง่ายๆเลยวันนี้ แต่ก็คือผงพะโล้นะคะ เก๋ซื้อผงพะโล้สำเร็จรูปมาแล้วก็โอเค แต่ก็ปรุงรสไปเพิ่มด้วยแหละ เดี๋ยวเราจะตัดหมูสามชั้นกันเลยค่ะ หมูสามชั้นชิ้นนี้ซื้อมาที่โลตัส ชิ้นละหกสิบกว่าบาทได้เยอะอยู่นะ ไม่แพงนะเธอไปตำกันได้เลยนะ ก็คือจะหั่นแบบว่าชิ้นใหญ่ๆ บึ๊บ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 เลยค่ะ work อยู่นะคะ สำหรับหม้อเนี้ยน่าจะลงทุนไปร้อยกว่าบาทนะ ร้อยกว่าบาทวันนี้นะคะ เราก็จะมาตำสามเกลือสามใจกันค่ะ จะมีแค่สองอย่างนะคะ คือ อ่า รากผักชีนะคะ กับ กระเทียมนะคะ ผักชีเก๋ซื้อมาตั้งสิบบาทเนี่ย แพงมากอยู่นะ แล้วก็เราจะมาหมักหมูหมักสามชั้นนะคะ ด้วยผงพะโล้แบบนี้นะคะ ใส่ผงพะโล้แล้วก็ใส่ซีอิ๊วไปนะคะ หมักไว้สักแป๊บหนึ่งให้มันเข้าเนื้อเข้าน้ำนะ วันนี้จริงๆอยากตุ๋นหมูนานกว่านี้นะ แต่ก็คือหิวข้าวไง ก็เลยเออเอาแค่นี้ก่อนเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตักไปกินกับเพื่อนที่ทำงานด้วย ให้เพื่อนที่ทำงานลองกินดูนะคะ สำหรับไข่ในวันนี้นะคะ ก็ใช้อยู่ประมาณเจ็ดใบนะคะ จะมีไข่เป็ดสองใบ ไข่ไก่ห้าใบ และบอกเลยว่าพลาดมาก ใครจะทำไข่พะโล้นะ ซื้อไข่เป็ดเท่านั้นนะคะ บอกเลย เพราะไข่ไก่มันแกะยากอะ แกะแล้วมันไม่สวยอะ โอเค ในระหว่างที่เราต้มไข่นะคะ เราก็จะมาซ่อมแซมวอลเปเปอร์ด้านหลังของเรานะคะ มันยุ่ยมันเย้ยไม่ไหวแล้วจ้าชีวิต ในระหว่างนี้นะคะ ก็จะแบบว่าเออ ระหว่างรอหมูหมักนะคะ เราก็จะมาต้มไข่ต้มใจนะคะ ต้มประมาณ สามนาที ห้านาทีก็โอเคแล้วแหละ พอได้ไข่ได้อะไรนะคะ เราจะมาตั้งกระทะด้วยจ้ะใส่น้ำมันนะคะ ไปนิดหน่อยนะคะ สามเกลอลงไปจ้ะ เดี๋ยวเราจะผัดกับหมูสามชั้นของเรานะคะ โอ้ ไฟแรง ไฟแรงไม่ไหว นี่เลยจ้ะ ผัดชงเชงชงเชงไปนะคะ บอกเลยว่าอร่อยนะคะ วันนี้นะคะ บอกเลยว่าอร่อยแน่นอนค่ะ หมูแบบว่า เออ หมู หมูแบบว่า จุยซี่ค่ะ แล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะ อัตราส่วนยังไงไม่ ไม่ต้องวัดค่ะ ไม่ต้องวัด เอาแบบว่าเอาความรู้สึกของเรานะ แล้วก็เติมผงพะโล้ลงไปนะคะ เก๋ว่าผงพะโล้นะมันยังไม่เข้มข้นพอใส่ซีอิ๊วดำลงไปนะคะ ที่บ้านเก๋ก็คือจะชอบทำอาหารใส่ซีอิ๊วดำนะคะ ก็ใครอยากใส่ก็ใส่นะ ใครไม่อยากใส่ก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ก็จะปรุงรสไปเลยค่ะ แล้วก็ตุ๋นหมูทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ในระหว่างนี้ก็จะไปปอกไข่นะคะ บอกเลยว่าไข่ไก่ปอกยากมากเลย ไข่เป็ดปอกง่าย ไม่รู้มันเป็นยังไง น่าจะผิดที่ขั้นตอนไหนสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ ก็คือไข่ไก่ปอกยากไม่ไหว แล้วก็ผิวคุกคักคุกคักอะไรกันไม่รู้ แต่ไข่เป็ดก็คือปอกง่ายมาก เดอะเบสมากเลยนะ ไข่เป็ดนะจ๊ะ สวยงามมากเนี่ยแหละ ตกมาตายตอนปอกไข่ไก่เนี่ยแหละ ผิวไม่สวยเลยอะ เหมือนว่ามันติดติดเปลือกออกมานะ ก็คือไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ หน้า หน้าฉันเริ่มเสียหายแล้วแหละ จะรอดไหมจ๊ะวันนี้ ก็เออ ค่อยๆปอกใจเย็นๆนะคะ เมนูนี้ก็คือเหมือนจะง่าย แต่ก็หลายขั้นตอนอยู่เนาะ นี่ตั้งแต่ทำมานี่ยังไม่ได้เสร็จเลยนะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ เอาไข่ไก่นะคะ มาใส่ซีอิ๊วนะคะ ใส่ซีอิ๊วไปนะคะ คุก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  อ่า หมูเริ่มแบบว่าเข้มข้นแล้วเห็นไหม เริ่มมีความน้ำแห้งน้ำอะไรแล้วนะ เข้มข้นแล้วนะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำเพิ่มไปอีกนิดหนึ่งนะ รู้สึกว่าน้ำมันน้อยไปนะ โอเค ใส่ไข่ไก่ลงไปนะคะ ใส่ไข่ไก่กับไข่เป็ดที่เราใช้ลงไปนะ แล้วก็เติมน้ำนิดหน่อยนะคะ และจะตุ๋นอีกสักแป๊บหนึ่ง อีกสักแป๊บหนึ่งจริงๆ เพราะหิวข้าวแล้วแหละ หิวข้าวไม่ไหวแล้วจ้ะ วันนี้นะคะ ก็น่ากินอยู่นะคะ สำหรับเมนูนี้นะคะ ปิดไว้อีกแป๊บหนึ่งก็เสร็จแล้วแหละ เดี๋ยวโรยผักชงผักชีอะไรก็เรียบร้อยแล้ว รู้สึกว่าเออชิมสักนิดนึงโอเค โอ้โห กลมกล่อมมากอะ กลมกล่อมมากอะ บอกเลยว่า เอ้ย ไม่น่าเชื่อว่าเราจะทำกลมกล่อมขนาดนี้ แต่หมูอะเหนียวนะ เพราะเราขี้เกียจรอไง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราราดด้วยผักชีเอย ผักชีใจนะคะ เรียบร้อย ตักกินแล้วจ้ะ ก็ตักไข่สองลูกนะคะ แล้วก็หมูสามชั้นสองลูก เพราะมันมีกับข้าวอย่างอื่นด้วยไง เดี๋ยวทำกับข้าวอย่างอื่นกินด้วยนะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวดู ลุคของหมูสาม อ่า หมูสามชั้น แล้วก็พะโล้พะโล้เรานะ เอ้ย ชิมชิม อร่อย อร่อยอะสิ บอกเลยเลิศอยู่นะ เนี่ย โอเค เห็นไหม นี่จะ โอ้โห เข้มข้นไม่ไหว น้ำ น้ำมันบอก บอกเลยว่าน้ำ น้ำซุปอะนัวมากอะ แต่หมูอะยังเหนียวเหนียวอยู่อะ มัน มันตุ๋นมาไม่นิ่มอะเท่าไหร่อะ แต่ก็คือกินได้ แต่น้ำซุปเราโอเคอยู่วันนี้ก็จะกินหมูสามชั้นกับส้มตำแตงนะ ก็คือไม่ได้เข้ากันเลย แต่อยากกินก็ทำกินไปนะ อร่อย work ค่ะวันนี้ก็คือบอกเลยว่าถูกอกถูกใจนะจ๊ะ บอกเลยว่าอูไม่ไหวเราทำแม่งทำเข้มข้นเหมือนกันนะน้ำซุปอะน้ำซุปแบบว่า the best มากเลยนะ แต่หมูก็คือเออเหนียวนิดหนึ่งแหละนะ เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ว่ามันจะหายเหนียวหรือเปล่า วันนี้ก็จะกินประมาณ